เคยสังเกตกันไหมครับ เวลาให้อาหารหรือขนมกับน้องหมา น้องชอบเอาไปฝัง น้องทำแบบนั้นทำไม วันนี้เพ็ทพาเพลินเราจะพาไปหาคำตอบครับ ว่าทำไมน้องหมาชอบเอาขนมหรือของกินที่เราให้ไปฝังดิน ไปรับชมกันได้เลยครับ น้องหมาที่เราเลี้ยงอยู่ที่บ้าน มักจะมีพฤติกรรมที่น่าสนใจและน่ารักนะครับ อย่างหนึ่งเลยก็คือการเอาอาหารหรือกระดูกไปฝังนะครับ แต่ทำไมน้องถึงทำแบบนั้น คำตอบก็คือ 1 ครับ เป็นสัญชาตญาณตามธรรมชาติที่มาจากบรรพบุรุษของพวกเขา นั่นก็คือหมาป่านะครับ การฝังอาหารหรือกระดูกเป็นวิธีการเก็บอาหารไว้ใช้นะครับ ในยามที่อาหารขาดแคลน แม้ว่าน้องหมาจะได้รับอาหารเพียงพอแล้วนะครับในปัจจุบัน แต่พวกเขายังคงมีพฤติกรรมแบบนี้ติดอยู่นะครับ เว้นเสียแต่ว่าน้องเขากลัวอดอยากปากแห้งนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสัญชาตญาณของพวกเขานะครับ การหวงอาหารคล้ายๆกับการหวงอาณาเขตของตัวเอง เวลาที่เจ้าของให้อาหารในแต่ละมื้อ น้องหมาเลยมักจะฝังอาหารที่ตัวเองชอบไว้ในดินนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ใครมายุ่งกับอาหารของเขานั่นเองครับ ข้อที่2ครับ การให้อาหารที่มากเกินไป เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เจ้าของอาจจะให้อาหารน้องมากจนเกินไป น้องกินต่อไม่ไหวแล้วนะครับ จึงมีพฤติกรรมการนำไปฝัง เพื่อเวลาที่หิวจะสามารถนำอาหารตรงนี้กลับมากินใหม่ได้ ซึ่งการเอาของกินไปซ่อนเนี่ยครับ ก็อาจจะทำให้น้องมดเนี่ยขึ้นบ้าน หรือว่าน้องอาจจะขุดดินเลอะเทอะก็ได้ การจัดการพฤติกรรมแบบนี้ คุณสามารถลองให้อาหารน้องหมาเป็นมื้อๆไปนะครับ และกำหนดปริมาณอาหารให้เพียงพอต่อตัวเขานะครับ นั่นก็คืออาหารที่มีปริมาณที่สมบูรณ์พอดี น้องหมาจะกินอาหารหมดภายใน 10 หรือ 15 นาที แต่ถ้าหากอาหารเหลือ แสดงว่าคุณให้อาหารน้องมากจนเกินไปครับ ครั้งต่อไปลองลดปริมาณลงดูนะครับ ข้อ 3 ครับ ความเหงาเป็นเหตุครับ บางครั้งการนำอาหารไปฝัง น้องหมาเขาอาจจะอยากแค่ให้คุณสนใจเขาเฉยๆครับ หรือเป็นการเรียกร้องความสนใจแค่นั้นเองครับ ดังนั้นการที่น้องหมาชอบเอาของกินไปฝังไม่ใช่เรื่องน่าเป็นห่วงนะครับ แต่เป็นส่วนหนึ่งของพฤติกรรมตามธรรมชาตินะครับ ที่จะทำให้น้องหมาน่ารักและน่าสนใจขึ้นไปอีก แต่อาจจะมีความเสี่ยงที่น้องหมาจะได้รับเชื้อโรคหรือสารเคมีบางอย่างที่อยู่ในดินเข้าไปนะครับ ซึ่งหากสะสมไปในปริมาณมากๆ อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ ลองดูตามซอกตามมุมดูนะครับ คุณอาจจะพบเมนูโปรดของน้องๆซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ครั้งหน้าเพ็ทพาเพลินเราจะนำสาระความรู้อะไรมานำเสนอ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพ็ทพาเพลินในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ